สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับสุ SP Center Car อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้พบกับสุก็ต้องแน่นอนค่ะมาพร้อมกับรถแน่นอน แต่ก่อนที่จะพาไปดูสภาพรถสวยๆ ที่อยู่ด้านหลังนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระสั่นกระดิ่งไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ และที่สำคัญสุต้องแจ้งก่อนว่าพิกัดที่จะเข้ามาดูตัวรถนะคะ อยู่ที่ปากซอยเสรีไทย 70 มีนบุรีกรุงเทพข้างๆกับโรงพยาบาลศิลแพทย์เสรีรักษ์นะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวสุพาไปชมนะคะนิสสันนะคะ X-Trail 2.0S ปี 2017 คันนี้เลยนะคะ เริ่มกันที่ด้านหน้าเลยนะคะ มาเริ่มกันที่ไฟหน้านะคะ เป็นไฟ multi-reflector มาพร้อมกับไฟ Daytime Running ในตัวนะคะกระจังหน้าเป็นโครเมียมนะคะ สัญลักษณ์นิสสันนะชัดเจนนะคะ ได้มาคันนี้เป็นสีเทานะคะ เป็นสีเทา ล้อเดิม แม็กเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ขอบ 17 นะคะ ยางใช้ 22565 R17 นะคะสำหรับ NISSAN XTRAIL คันนี้นะคะ กระจกมองข้างมาพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัวเลยนะคะ มือจับเป็นโครเมียมตัดกับสีของตัวรถเลยนะคะ ไฟท้ายเป็นไฟฮาโลเจน มีไฟทับทิมในตัว มีไฟเบรกดวงที่ 3 อยู่ด้านบนนะคะสำหรับ NISSAN XTRAIL นะคะ นะคะแบบปรับเบาะนะคะ เพื่อเพิ่มพื้นที่วางสัมภาระได้นะคะ ในส่วนนี้นะคะ ก็จะมีพื้นที่กว้างขึ้นนะคะสำหรับ NISSAN XTRAIL นะคะ 2.0S นะคะ ปี 2017 คันนี้นะคะ ไปดูภายในฝั่งผู้โดยสารกันบ้างนะคะ ฝั่งผู้โดยสารภายในจะเป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ เป็นเบาะหนังสีเบจสำหรับคันนี้นะคะ ข้างในสว่างเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะทำให้ดูสว่างทั้งภายนอกและภายในเลยนะคะ คันนี้ใช้งานไปเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ใช้งานไปอยู่ที่ 157,208 กิโลเท่านั้นนะคะ วิทยุ FM AM มีมาให้พร้อมเป็นเกียร์ออโต้นะคะ เป็นเกียร์ออโต้ เป็นรถที่จัดว่าเป็น 7 ที่นั่งขนาดเล็กนะคะ เป็น 7 ที่นั่งขนาดเล็กของนิสสันนะคะ X-Trail นะคะ 2.0S ปี 2017 กับราคา 375,000 บาทผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 7,000 บาทต่อเดือนนะคะ สนใจนะคะ NISSAN XTRAIL นะคะ 2.0S ปี 2017 คันนี้ ทักหาสุจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยค่ะ